เครื่องหมายสี่เหลี่ยม6ความโชคร้าย บทที่ 6 เหตุการณ์ หลังจากผ่านไปช่วงเวลาหนึ่งที่ไม่ทราบแน่ชัด แขกผู้ร่วมงานต่างทยอยกันนอนแผ่หลาหลับไปอย่างสนิท และงานเลี้ยงก็ค่อยๆจบลง เหลือเพียงเสียงแตกปอกแปะแผ่วเบาของกองไฟที่ยังคงลุกไหม้อยู่ในห้องโถงของท่านลอร์ด ดื่มดื่มต่อไปเรื่อยๆ แร็กนาลูบหัวที่ปวดตุบๆของเขา และสังเกตเห็นแสงรุ่งอรุณสีเทาขาวลอดเข้ามาทางช่องประตู อีกาหลายตัวส่งเสียงดังเกาะอยู่บนคานหลังคากำลังแย่งชิงชิ้นหมูสกปรกชิ้นหนึ่งกันอยู่ ตอนนี้รุ่งสางแล้วใช่ไหม เขาเหยียดตัวอย่างพึงพอใจและสังเกตเห็นหญิงแปลกหน้าคนหนึ่งยืนนิ่งอยู่ไม่ไกลนัก เขาสั่งอย่างไม่ใส่ใจว่าสาวใช้ไปเอาเหล้ามีดมาให้ข้าสักถ้วย ไม่นานนักสาวใช้ก็ยกถ้วยที่เต็มไปด้วยของเหลวสีเหลืองเข้มมาให้รากหน้าบ่นอย่างไม่พอใจว่าเจ้าพยายามหลอกข้าด้วยของห่วยๆแบบนี้หรือไงห้องใต้ดินของกษัตริย์เอริกไม่มีของเหลือแล้วหรือไงล่ะ หลังจากโบกมือไล่สาวใช้ไปแล้วแรกหน้ากำลังจะดื่มเครื่องดื่มนั้นแต่ภรรยาที่เพิ่งตื่นนอนก็คว้าถ้วยไปจากเขาและดื่มหมดในคราวเดียวเฮ้ทำไมไม่เหลือไว้ให้ฉันบ้างล่ะฉันทำอะไรกับคุณไม่ได้หรอกแรกหน้าเดินไปตามโต๊ะยาวที่เต็มไปด้วยถ้วยและจานจนในที่สุดเขาก็พบเหยือกเหล้ามีดที่เหลืออยู่มากกว่าครึ่งเหยือกเขายกมันขึ้นและอวดให้ภรรยาดูนี่คือของดีที่ใช้สำหรับงานเลี้ยงคุณอยากลองไหม เขามองลากาธาด้วยสายตาแห่งชัยชนะเธอกำลังจะพูดอะไรบางอย่างแต่จู่ๆก็อาเจียนเป็นเลือดสีแดงเข้มออกมาเป็นจำนวนมากและร่างผอมบางของเธอก็ทรุดลงกับพื้นอย่างหมดแรงขีดไม่นานนักข่าวการลอบสังหารแขกก็แพร่กระจายไปทั่วออสโลพระเจ้าเอริกทรงสั่งให้ทหารปิดล้อมเมืองทั้งหมดพร้อมทั้งทรงสาบานว่าจะตามหาฆาตกรให้ได้ตามธรรมเนียมของชาวนอร์สเจ้าภาพมีหน้าที่ต้องดูแลความปลอดภัยของแขกในงานเลี้ยงเมื่อมีแขกคนหนึ่งถูกวางยาพิษในห้องโถงของท่านลอร์ดแล้วหากเอริกไม่ให้คำอธิบายในเร็ววันใครจะกล้าไปร่วมงานเลี้ยงในออสโลอีกในอนาคต หลังจากค้นหาอยู่พักหนึ่งทีมทหารต่างๆก็กลับมารายงานว่าหญิงที่ต้องสงสัยว่าวางยาพิษได้หลบหนีไปแล้วตามคำให้การของพยานลอร์ดบอกก็หลบหนีไปพร้อมกับลูกน้องของเขาไม่นานหลังจากที่เธอหนีไปเมื่อได้ยินข่าวนี้เสียงคำรามของอีวาก็ดังก้องไปทั่วทั้งเรือนยาวของท่านลอร์ดฉันจะฆ่าเขาฉันจะทุบกระดูกของเขาให้แหลกละเอียดขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ข้าจะไปกับพวกเจ้าทุกคนเอริกหยุดพูดจาไร้สาระและรวบรวมทหารและแขกทั้งหมดรวมถึงสามัญชนที่เบื่อหน่ายซึ่งมาดูเหตุการณ์ทั้งหมดรวมแล้ว800คนพวกเขาเดินขบวนอย่างยิ่งใหญ่ไปยังดินแดนของลอร์ดบอกอถิ่นฐานของลอร์ดบอกมีชื่อว่าทัตบี้ตั้งอยู่ห่างจากออสโลไปทางตะวันออกเฉียงเหนือกว่า100กิโลเมตรคณะเดินทางใช้เวลา4วันเต็มและเมื่อถึงจุดหมายปลายทางพวกเขาก็พบว่าชาวบ้านกำลังสร้างรั้วอยู่ไม่มีการเตรียมการใดๆในช่วงเวลาสงบสุขตอนนี้มันสายเกินไปแล้วจากมุมมองของวิกป้อมปราการแห่งนี้ขาดหอสำหรับยิงธนูและไม่มีการขุดคูน้ำรอบนอกอย่างดีที่สุดก็เป็นเพียงรั้วสำหรับป้องกันสัตว์ป่าเท่านั้นเมื่อพบว่ามีนักรบจำนวนมากมาถึงทัดบี้ก็ตกอยู่ในความโกลาหลทันทีทาสที่กำลังทำงานอยู่ต่างทิ้งเครื่องมือและวิ่งหนีไปทุกทิศทุกทางนายทาสไม่มีเวลาไล่ตามแต่กลับรีบวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านก่อนที่ประตูไม้จะปิดลงไม่กี่นาทีต่อมาบอกสั่งให้เข็นรถเข็นออกมาซึ่งบรรทุกศพ4ศพ2ศพใหญ่และ2ศพเล็กพร้อมด้วยม้วนกระดาษหนัง5แผ่นมือสังหารที่ถูกจ้างโดยม่ายของอดีตเจ้าเมืองโกเทนเบิร์กมันไม่เกี่ยวกับข้านี่คือศพของมือสังหารและครอบครัวของเจ้าเมืองข้าขอสาบานต่อโอดินว่าทุกสิ่งที่ข้าพูดเป็นความจริงอย่างไรก็ตามณจุดนี้ความจริงไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วประการแรกเอริกต้องทำให้แร็กนาสงบลงและยอมเป็นผู้นำทางโดยสมัครใจประการที่2เขาได้นำทหาร800คนข้ามภูเขาและแม่น้ำบริโภคอาหารไปเป็นจำนวนมากและเขาไม่อาจกลับไปมือเปล่าได้เขาต้องหาอะไรสักอย่างมาเป็นค่าตอบแทนจู่โจมท่ามกลางเสียงแตรที่ดังอึกทึกนักธนูหลายร้อยคนตั้งแถวอย่างหลวมหลวมง้างคันธนูและยิงลูกธนูขนนกเป็นชุดไปยังหมู่บ้านตามด้วยชุดที่2ชุดที่3ในขณะเดียวกันนักรบกว่า20คนก็พุ่งเข้าใส่พร้อมโล่กลมชาวบ้านยิงธนูใส่พวกเขาผ่านช่องยิงที่เจาะไว้ในรั้วไม้แต่ได้ผลเพียงเล็กน้อยโดนแค่ขาของคนคนเดียวเท่านั้นเมื่อเข้าใกล้กำแพงได้10เมตรนักรบเหล่านั้นก็ขว้างตะขอเหล็กไปที่กำแพงโดยรอบจากนั้นก็ผูกเชือกที่ปลายตะขอเข้ากับหลังม้าบรรทุกสัมภาระ13ตัวแล้วใช้แส้หนังฟาดไปที่บั้นท้ายของพวกมันอย่างบ้าคลั่ง ฮูชฮูชภายใต้ความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสม้าบรรทุกสัมภาระดึงถอยหลังอย่างสุดกำลังเหงื่อหยดลงมาจากแผงคอหนาของพวกมันลงสู่โคลนเสียงหอบหายใจหนักหนักของพวกมันเหมือนเครื่องสูบลมเก่าๆที่เสื่อมสภาพแล้วไม่นานนักด้วยเสียงแตกดังลั่นฝูงม้าบรรทุกสัมภาระเหล่านี้อาศัยพละกำลังมหาศาลฉีกรั้วส่วนหนึ่งออกอย่างรุนแรงทำให้เกิดช่องว่างกว้างประมาณ10 เมตรโดยปราศจากการยุยงของเอริกเหล่านักรบที่เริ่มหมดความอดทนก็พุ่งเข้าใส่ช่องว่างราวกับคลื่นยักษ์นำโดยแรกนาและลูกชายทั้งสองของเขากำแพงโล่ที่จัดตั้งขึ้นอย่างเร่งรีบของศัตรูนั้นอ่อนแอยิ่งกว่าแผ่นไม้บางๆณจุดนี้ความตื่นเต้นในการปิดล้อมทั้งหมดก็หมดสิ้นลงแล้วทำไมทุกคนถึงวิ่งเข้าไปล่ะเราไม่ได้มีทีมสำรองไว้เหรอเมื่อถูกฝูงชนพัดพาเข้าไปในหมู่บ้านวิก็ตระหนักถึงปัญหาใหญ่หากศัตรูซุ่มโจมตีอยู่ในป่าด้านนอกหมู่บ้านและโจมตีอย่างฉับพลันเพื่อปิดทางออกของหมู่บ้านจากนั้นจุดไฟเผาหมู่บ้านผู้คนกว่าพันคนรวมทั้งตัวเขาเองจะต้องตายหากขาดการจัดการที่ดีพวกเขาจะต้องประสบกับความสูญเสียไม่ช้าก็เร็วขณะที่เขากำลังครุ่นคิดหาวิธีเปลี่ยนแปลงสถานการณ์อยู่นั้นเงาดำก็พุ่งเข้ามาจากทางซ้ายวิกยกโล่ขึ้นป้องกันโดยสัญชาตญาณแทงดาบเหล็กเข้าที่หลังเท้าของศัตรูอย่างดุเดือดจากนั้นก็ดึงดาบออกและถอยหลังไปครึ่งก้าวในขณะที่ศัตรูกำลังเสียหลักปลายดาบก็แทงเข้าที่ลำคอของศัตรูโดยตรงเลขที่ในชั่วพริบตาต่อมาหญิงคนหนึ่งพุ่งเข้ามาพร้อมโล่แต่เนื่องจากขนาดตัวที่แตกต่างกันมากเธอจึงถูกโล่กลมของวิกกระแทกล้มลงกับพื้นตามด้วยการโจมตีปิดฉากที่ฆ่าชีวิตเธอไปพูดตามตรงการแทงหลังเท้าคนอื่นไม่ใช่เรื่องที่น่ายกย่องแต่ตอนนี้วิกยังไม่สามารถกังวลเรื่องนั้นได้เขาขาดประสบการณ์ในการต่อสู้และทำได้เพียงใช้กลยุทธ์ที่ค่อนข้างลับๆเท่านั้นจากการวิจัยทางโบราณคดีในยุคต่อมาพบว่าความสูงเฉลี่ยของชายวัยผู้ใหญ่ในยุคไวกิ้งทางตอนเหนือของยุโรปอยู่ที่170เซนติเมตรปัจจุบันผมอายุยังไม่ถึง16ปีแต่ความสูงของผมก็ใกล้เคียงกับชายวัยผู้ใหญ่ทั่วไปถ้าผมโตขึ้นอีกสัก 2-3 ปีอาจจะสูงถึง180ถึง190เซนติเมตรซึ่งน่าจะสูงพอที่จะรับมือกับศัตรูส่วนใหญ่ได้ในทางตรงกันข้ามภูมิภาคบริเตนส่วนใหญ่เป็นพื้นที่เกษตรกรรมและประชาชนทั่วไปขาดแคลนเนื้อสัตว์ส่งผลให้ความสูงเฉลี่ยของผู้ชายอยู่ที่เพียง165เซนติเมตรซึ่งทำให้พวกเขาเสียเปรียบอย่างชัดเจนในความขัดแย้งขนาดเล็กหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็สรุปได้ว่าควรทานเนื้อสัตว์ให้มากขึ้นและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนื่องจากแรกนาเป็นผู้จัดหาอาหารเขาจึงสามารถกินและดื่มได้มากเท่าที่ต้องการยิ่งร่างกายแข็งแรงมากเท่าไหร่โอกาสรอดชีวิตในยุคนี้ก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นไม่กี่นาทีต่อมาวิกเดินตามฝูงชนไปยังโรงนาของท่านลอร์ดทันใดนั้นเขาก็ถูกไอวาที่เปื้อนเลือดตะโกนถามขึ้นว่าเจ้าเห็นบอกไหมไม่ฉันแค่สังหารทหารธรรมดาไป2คนเท่านั้นฉันไม่พบนักรบคนไหนสวมเกราะเหล็กเลยเมื่อเห็นท่าทางดุร้ายและน่าเกรงขามของเขาวิกจึงไม่อยากไปยั่วยุเขาเขาจึงคิดหาข้ออ้างเพื่อไล่เขาไปเขาอาจปลอมตัวเป็นคนธรรมดาแล้วหนีไปก็ได้เมื่อได้ยินเช่นนั้นอีวาซึ่งถือดาบเหล็กดิ่นอยู่ก็รีบวิ่งไปยังคอกม้าที่นั่นมีเพียงทาสคนหนึ่งที่ตัวสั่นเทาอยู่เขาสารภาพว่าบอกหนีไปตั้งแต่ต้นการต่อสู้และจงใจสวมเสื้อคลุมและเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าสามัญชนเครื่องหมายสี่เหลี่ยม7การเดินทางไกลบทที่7การเดินทางอันยาวนานเมื่อทราบว่าบอกหนีไปอย่างหน้าด้านด้านแรกนาและลูกชายทั้งสองจึงตั้งใจจะไล่ตามลอร์ดเงยแต่กษัตริย์เอริกได้ห้ามพวกเขาไว้แรกนาเรากำลังจะเริ่มการโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์และเราต้องการความช่วยเหลือจากคุณในการนำทางคุณคิดอย่างไรกับข้อเสนอนี้ข้าและขุนนางอีก6คนจะร่วมกันออกเงินรางวัล20
ลอร์ดเงยมีดสั้นขึ้นเตรียมจะแทงลง
ปอนด์เงินสำหรับหัวของบอกคุณคิดอย่างไรแม้ว่าน้ำเสียงของเอริกจะดูเหมือนเป็นการพูดคุยแต่ก็เผยให้เห็นถึงออร่าที่ไม่อาจปฏิเสธได้และขุนนางอีก6คนก็ไม่รอช้ารีบไปยืนอยู่ด้านหลังเอริกอย่างเงียบๆและร่วมกันกดดันแรกนาด้วยความตกใจอีวาเป็นคนแรกที่สงบสติอารมณ์ลงพ่อของข้าจะตามท่านไปยังบริเตนและบียอนกับข้าจะพาคนอีก2-3คนไปไล่ล่าต่อแม้ว่าบอกจะซ่อนตัวอยู่ในโยทูนหายข้าก็จะหาเขาเจอและฆ่าเขา หลังจากพูดจบเขาก็หันไปเผชิญหน้ากับทหารองครักษ์ใครเต็มใจจะตามล่าไอ้คนชั่วคนนั้นบ้าง เหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างกระทันหันและทุกคนต่างลังเล แต่จู่ๆวิกก็เกิดความคิดขึ้นมาว่านับฉันด้วย เมื่อพบว่าชายผู้มักไม่เป็นที่สังเกตได้อาสาเข้าร่วมภารกิจเหล่าทหารองครักษ์ที่เหลืออยู่จึงแสดงความเต็มใจที่จะไปทางทิศตะวันออกเช่นกัน จนในที่สุดก็รวมตัวกันเป็นทีมไล่ล่า10 คน ขีดหลังจากเดินทางผ่านหลายที่ในที่สุดอีวาก็ได้รับข่าวคราวของบอกที่สต็อกโฮล์มพบว่าเพื่อนของเขาได้ล่องเรือไปยังดินแดนรัฐเมื่อ3 วันก่อน และเขาก็ที่จะเยาะเย้ยไม่ได้ ดีแล้วเขาซ่อนตัวอยู่ในเขตแดนของคนอื่นจริงๆเหยื่อที่ฉลาดแกมโกงจริงๆ หลังจากขายม้าของพวกเขาแล้วอีวาและคณะก็ล่องเรือไปทางตะวันออกสู่ปากแม่น้ำเนวาซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กในปัจจุบัน จากนั้นก็ล่องเรือขึ้นไปตามแม่น้ำเนวาจนถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งริมฝั่งทะเลสาบลาโดกาหมู่บ้านถูกล้อมรอบด้วยรั้วไม้โอบสูง2 คน และภายในรั้วมีบ้านไม้กึ่งใต้ดินหลายหลัง ซึ่งยังมีหิมะหลงเหลืออยู่บนหลังคามุงจากทางเดินที่เต็มไปด้วยโคลนมีร่องรอยของรถเลื่อนและรอยกีบม้าอยู่เต็มไปหมด วิกสอบถามไปทั่วและได้รู้ว่าพืชผลในท้องถิ่นคือข้าวไรและข้าวบาเล และเนื่องจากสภาพอากาศที่เลวร้าย ผลผลิตจึงใกล้เคียงกับทางตอนเหนือของยุโรปเพื่อปรับปรุงชีวิตที่ยากจนของพวกเขา บางคนจึงเลือกที่จะประกอบธุรกิจ โดยค้าขายขนสัตว์อำพันและทาสแล้วเดินทางไปตามเครือข่ายแม่น้ำที่ซับซ้อนของยุโรปตะวันออกไปยังคอนสแตนติโนเปิลเพื่อขายโดยหวังผลกำไรสูง หลังจากเดินสำรวจไปสักพักลางสังหรณ์ไม่ดีก็ผุดขึ้นในใจเขา เป้าหมายที่พวกเขากำลังไล่ล่าอยู่นั้นไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ แต่ยังคงหลบหนีไปทางใต้ต่อใช่หรือไม่ ในตอนเย็นทีมไล่ล่ารวมตัวกันที่ลานโล่งหน้าบ้านหลังใหญ่ของท่านลอร์ด และไอวาก็แจ้งข่าวร้ายด้วยสีหน้าหม่นหมองว่าพี่น้องทั้งหลายเอาเงินทั้งหมดที่มีออกมาเรายังต้องเดินทางอีกไกล เห็นได้ชัดว่าการคาดเดาของวิกเป็นจริงการเดินทางครั้งนี้เพิ่งเริ่มต้น และเขากำลังจะเดินทางไปยังคอนสแตนติโนเปิล ในช่วงเวลานั้นเส้นทางของชาวไวกิ้งไปยังคอนสแตนติโนเปิลโดยประมาณมีดังนี้ เข้าสู่ทะเลสาบลาโดกาผ่านทางแม่น้ำเนวาไปถึงทะเลดำผ่านทางแม่น้ำโวลคอฟและระบบแม่น้ำดานีเปอร์และในที่สุดก็มาถึงคอนสแตนติโนเปิลตามแนวชายฝั่งตะวันตก ภาพขีดเพื่อรับมือกับการเดินทางอันยาวนานที่กำลังจะมาถึงอีวา จึงหาพ่อค้าคนหนึ่งร่วมเดินทางไปด้วย พ่อค้าคนนั้นชื่อรูริกเป็นไวกิ้งที่โลดแล่นอยู่ในยุโรปตะวันออก มานานเขาตัวสูงและแข็งแรง มีผมสีแดงอ่อนยุ่งเหยิงและดูเหมือนจะเป็นนักรบที่น่าเกรงขาม ก่อนออกเดินทางรูริกได้ตักเตือนเพื่อนร่วมทางใหม่ของเขาอย่างใจเย็นว่าสภาพแวดล้อมของทุ่งหญ้าสเตปในยุโรปตะวันออกแตกต่างจากทะเลเหนือเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของพวกคุณ ฉันหวังว่าพวกคุณจะฟังคำแนะนำของฉัน หลังจากพูดคุยกันครู่หนึ่งอีวาก็เข้าใจว่ารูริกก็เป็นคนแข็งแกร่งเช่นกัน เขายักหน้าไม่มีปัญหา นายเป็นผู้บัญชาการระหว่างการเดินทาง เมื่อเราถึงคอนสแตนติโนเปิลแล้วเราจะแยกทางกัน เราจะไม่ทำให้การหาเงินของนายล่าช้า และนายก็จะไม่ทำให้การฆ่าของเราล่าช้าเช่นกัน หลังจากรวบรวมขนจิ้งจอกขาวและอำพันได้เพียงพอแล้ว รูริกก็ประกาศออกเดินทางบนเรือ มีผู้โดยสารทั้งหมด 15 คน รวมทั้งตัวเขาและผู้ติดตามอีก 4 คน ซึ่งล้วนเป็นชายฉกรรจ์และแข็งแรง มีคน 7 คนประจำอยู่ที่แต่ละด้านของเรือ และรูริกเองก็เป็นคนบังคับเรืออยู่ที่ท้ายเรือ ภายใต้การควบคุมของเขาเรือบรรทุกสินค้าล่องไปตามแม่น้ำจนถึงชายฝั่งทะเลสาบอิวเมน ซึ่งมีเมืองชื่อโนฟโกรอดศูนย์กลางการค้าของชาวรัสและไวกิ้งถนนหนทางคึกคักไปด้วยผู้คน และเสียงตะโกนของพ่อค้าแม่ค้าที่ขายสินค้าของพวกเขาก็ดังไม่หยุด เมื่อเห็นเช่นนั้นรูริกจึงยืดตัวพลางพ่นลมเย็นออกมา เราจะพัก2 วัน การเดินทางข้างหน้าจะยากลำบากมาก เวลาผ่านไป2 วันเรือบรรทุกสินค้าแล่นไปทางใต้ตามแม่น้ำเรื่อยมา ก่อนจะจอดที่บริเวณน้ำตื้นแห่งหนึ่ง เกิดอะไรขึ้น วิกหันศีรษะไปมองที่ท้ายเรือพบว่ารูริกกำลังถอดหางเสือและเรียกคนรับใช้ให้ขนใบเรือลง ไม่นานหลังจากนั้นรูริกก็เรียกทุกคนขึ้นฝั่งแจ้งให้ทราบว่าพวกเขาจะต้องลากเรือขึ้นฝั่งและสั่งให้ตัดต้นไม้เพื่อสร้างทางเลื่อน เห็นได้ชัดว่านี่เป็นงานที่ยากลำบากอย่างยิ่ง เพื่อป้องกันการสึกหรอของตัวเรือจำเป็นต้องวางท่อนไม้ไว้ที่ก้นเรือเพื่อทำเป็นรางเลื่อนคล้ายกับรางรถไฟ เมื่อเคลื่อนย้ายเรือบางคนจะลากเชือกไปข้างหน้าในขณะที่คนอื่นๆจะต้องเคลื่อนย้ายท่อนไม้จากด้านหลังมาด้านหน้าเรือทำซ้ำเช่นนี้ไปเรื่อยๆสำหรับวิกแล้วมีเพียงความรู้สึกเดียวนั่นคือความเหนื่อยล้าตื่นนอนเวลา6 โมงเช้าทุกวันรีบกินอาหารเช้าก่อนเริ่มทำงานพักสั้นๆตอนเที่ยงแล้วทำงานต่อจนถึงเย็นการเดินทาง1วันมีระยะทางเพียง4 กิโลเมตรคลานเหมือนเต่าบางครั้งเมื่อเจอทางลาดชันพวกเขายังต้องใช้รอกและเชือกเพื่อยกเรือบรรทุกสินค้าขึ้นไปอีกด้วยสิ่งเดียวที่โชคดีคืออีวานีลและคนอื่นๆล้วนเป็นนักล่าชั้นยอดสามารถจับเหยื่อต่างๆได้ตลอดทางด้วยโภชนาการที่เพียงพอร่างกายของวิกจึงไม่อ่อนล้าจนหมดแรงขีดหลังจากผ่านไปช่วงเวลาหนึ่งที่ไม่ทราบแน่ชัดขณะที่จิตใจของเขาค่อยๆชาลงภาพตรงหน้าเขาก็พลันเปิดออกภายใต้แสงแดดในฤดูใบไม้ผลิณปลายสุดของทุ่งหญ้าเขียวชอุ่มแม่น้ำสายใหญ่ที่ราบเรียบและโล่งไหลเอื่อยๆฝูงนกบินวนเวียนและรำแพนอยู่เหนือแม่น้ำราวกับกำลังแสดงความยินดีกับทุกคนที่เดินทางมาถึงจุดหมายอันยากลำบากนี้สำเร็จนี่คือแม่น้ำดานีเปอร์ใช่ไหมพระเจ้าช่วยในที่สุดก็จบลงเสียทีวิกวิ่งไปที่ชายฝั่งจ้องมองเงาสะท้อนของตัวเองที่ยุ่งเหยิงในน้ำอย่างเหม่อลอยจากนั้นก็ยกมือที่หยาบกร้านขึ้นรู้สึกโล่งใจชั่วขณะราวกับว่าเขารอดพ้นจากความตายหลังจากประกอบหางเสือเสร็จทุกคนก็ช่วยกันผลักเรือบรรทุกสินค้าลงแม่น้ำจากนั้นทีละคนก็ล้มตัวลงนอนในเรือสัมผัสได้ถึงแรงน้ำที่ค่อยๆโยกไปมาบนตัวเรือความคิดฟุ้งซ่านต่างๆหายไปหมดและพวกเขารู้สึกว่าทุกสิ่งในโลกช่างงดงามเหลือเกินเมื่อปล่อยให้พวกเขาได้พักผ่อนอย่างเงียบๆรูริกจึงกระแอมเบาๆแล้วพูดว่าพี่น้องครับจริงๆแล้วเรายังต้องลากเรืออีก7 รอบนะครับ7 ครั้งต้องแบกสัมภาระข้ามฝั่งถึง7 ครั้งวิกโมโหสุดขีดเรือบรรทุกสินค้าเข้าสู่ทะเลดำทางแม่น้ำดานีเปอร์ทำไมเรายังต้องขึ้นฝั่งกลางทางอีกล่ะคุณกำลังล้อผมอยู่เหรอนอกจากเขาแล้วอีวาและคนอื่นๆก็สบถไม่ได้เช่นกันช่วงนี้พวกเขาทำงานตั้งแต่เช้าจรดค่ำหนักยิ่งกว่าปศุสัตว์เสียอีกใจเย็นใจเย็นผมไม่ได้ตั้งใจจะทำให้คุณลำบากหรอกรูริกอธิบายอย่างรวดเร็วแม่น้ำดานีเปอร์มี7 ช่วงที่มีกระแสน้ำเชี่ยวกรากไม่มีใครกล้าแล่นเรือในบริเวณเหล่านั้นคุณทำได้เพียงขึ้นฝั่งและเลี่ยงไปเท่านั้นเมื่อคุณได้เห็นสถานการณ์อันตรายนั้นด้วยตัวเองคุณก็จะเข้าใจความลำบากของผมเองเครื่องหมายสี่เหลี่ยม8เผ่าบทที่8เผ่าหลังจากล่องลอยไปตามแม่น้ำเป็นเวลา5 วันก่อนที่ทุกคนจะฟื้นกำลังวังชาได้เรือบรรทุกสินค้าก็มาถึงแก่งแรกของแม่น้ำดานีเปอร์เมื่อมองออกไปลำน้ำที่เคยกว้างกลับแคบลงอย่างกระทันหันโดยมีตลิ่งสูงกว่า10 เมตรเหนือระดับน้ำและมีแนวปะการังขรุขระไม่สม่ำเสมอมากมายอยู่กลางแม่น้ำซึ่งเป็นภาพที่น่าหวาดเสียวเห็นไหมฉันไม่ได้โกหกแม่น้ำช่วงนี้ไม่เหมาะกับการแล่นเรือใบ รูริกบังคับเรือบรรทุกสินค้าให้เกยตื้นที่ฝั่งตะวันตกเมื่อเห็นเช่นนั้นวิกและคนอื่นๆก็ยอมรับชะตากรรมของตนเองพวกเขาจึงตัดต้นไม้เงียบๆเพื่อสร้างทางลาดเตรียมพร้อมที่จะลากเรือต่อไปลากเรือลงไปในแม่น้ำล่องลอยไปตามแม่น้ำแล้วกลับขึ้นฝั่งโดยเลี่ยงแก่งระหว่างที่ต้องเผชิญกับกระบวนการนี้ความอดทนของวิกใกล้จะหมดลงแล้วทุกวันคือการลากเรือกินและนอนซึ่งยากลำบากกว่าการทำงานที่996หลายเท่าขอสาบานต่อโอดินชีวิตที่เหมือนตกนรกเช่นนี้ไม่เหมาะกับมนุษย์เลยเราใช้ชีวิตแบบอื่นไม่ได้หรือไงขณะที่เขากำลังภาวนาอย่างเงียบๆเขาก็ได้ยินเสียงฟู่และลูกศรที่มีขนนกก็พุ่งเข้าใส่หญ้าไม่ไกลจากนิ้วเท้าของเขาปลายลูกศรยังคงสั่นไหวเล็กน้อยศัตรูโจมตีโดยสัญชาตญาณเขาชูโล่กลมขึ้นและมองเห็นชาวเผ่าเร่ร่อนขี่ม้าประมาณ10 คนกระจัดกระจายอยู่ในทุ่งหญ้าไกลๆถือธนูโค้งสวมหมวกสักหลาดปลายแหลมและมีผมเปียสกปรกห้อยอยู่ด้านหลังศีรษะในขณะนั้นอีวาหยิบธนูและลูกศรออกมาจากเรือบรรทุกสินค้าเตรียมพร้อมที่จะตอบโต้แต่รูริกห้ามเขาไว้อย่าฆ่าใครเลยแค่ขับไล่พวกมันไปพวกนี้มาจากเผ่าเปเชเนกที่อยู่ใกล้ๆพวกเขาใช้ชีวิตแบบเร่ร่อนและสร้างปัญหามากที่สุดถ้าเราหลั่งเลือดพวกมันจะซุ่มโจมตีเราที่แก่งน้ำด้านล่างในภายหลังเราทำได้แค่รับความพ่ายแพ้โดยไม่ต่อสู้กลับนั้นเหรอมันน่าหงุดหงิดเกินไปอีวาสบถออกมาแต่ก็ยังยอมรับคำแนะนำของรูริกโดยตั้งใจยิงธนูไปที่พื้นว่างเปล่าข้างๆพวกชนเผ่าเร่ร่อนทั้งสองฝ่ายต่างยืนกรานไม่ยอมถอยอยู่ครู่หนึ่งเมื่อเห็นว่าต่างฝ่ายต่างทำอะไรอีกฝ่ายไม่ได้พวกชนเผ่าเร่ร่อนจึงเตรียมล่าถอยในชั่วพริบตาต่อมาลูกธนูติดขนนกพุ่งออกมาจากป่าด้านหลังบินไปไกลกว่า100 เมตรพุ่งตรงเข้าที่ใบหน้าของคนขี่ม้าคนหนึ่งจากเครื่องแต่งกายของผู้ตายบ่งบอกว่าเขาสวมเกราะเหล็กซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขามีฐานะสูงกว่าชนเผ่าเร่ร่อนทั่วไปมาก ใครยิงธนูนั่น รูริกตกใจมาก เขาเหลียวมองไปรอบๆ และเห็นว่าเป็นนิวส์ที่เพิ่งกลับมาจากการล่าสัตว์ นิวส์กำลังโอ้อวดกับเพื่อนๆอย่างภาคภูมิใจว่า ดูสินี่เป็นการยิงที่แม่นยำที่สุดของฉันในรอบหลายปี ไม่ว่าเกราะเหล็กของเขาจะดีแค่ไหนก็ไม่สำคัญ เมื่อได้ยินเสียงร่ำไห้โศกเศร้าของเหล่าคนเร่ร่อน รูริกฝืนยิ้มออกมา ซึ่งรอยยิ้มนั้นดูน่าเกลียดกว่าการร้องไห้เสียอีก มันจบแล้วมันจบสิ้นแล้วจริงๆ เมื่อเข้าใจสถานการณ์แล้ว นิวส์ก็รู้สึกไม่สบายใจไม่ได้ เขาเกาหัวและพูดอย่างลังเลว่า บางทีพวกเขาอาจระแวงฝีมือยิงธนูของผม และไม่กล้าตอบโต้ หรือเราอาจจะเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วและผ่านบริเวณนี้ไปก่อนที่พวกเขาจะตอบโต้ได้ ช่างมันเถอะคนคนนั้นตายไปแล้ว การครุ่นคิดถึงเรื่องนี้ไม่มีความหมายอะไร อีวาเรียกเพื่อนร่วมทางให้ก่อไฟและปรุงอาหาร หลังจากกินเสร็จแล้วก็พักผ่อนแต่เนิ่นๆในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เราจะเร่งความเร็วและผ่านพ้นพื้นที่นี้ไปให้เร็วที่สุด เมื่ออันตรายใกล้เข้ามาทุกคนต่างไม่สนใจความเหนื่อยล้าและรีบเร่งต่อไป โดยเลี่ยงแก่งที่ 4 แล้วไปถึงแก่งที่ 5 ตามลำน้ำ รูริกบังคับเรือบรรทุกสินค้าให้เกยตื้นที่ฝั่งตะวันตก เขาเหลียวมองทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ไพศาล ถือเครื่องรางไว้ในมือ และภาวนาเบาๆ ขอสาบานต่อเทพ โอดินโปรดประทานพรให้เราผ่านพ้นบททดสอบนี้ไปได้อย่างปลอดภัย และเราจะถวายเครื่องบูชาอย่างเพียงพอในภายหลัง หลังจากสวดภาวนาต่อโอดินเฟรยา ทอ และเทพเจ้าองค์อื่นๆ ตามลำดับ แล้วรูริกก็เรียกสหายของเขามาช่วยลากเรือ พวกเขาต่างตึงเครียดตลอดทางจนทุกคนต้องสวมเกราะ แสงแดดแผดเผา ทุ่งหญ้าเรือบรรทุกสินค้าเคลื่อนที่อย่างเชื่องช้าเหมือนวัวเทียมเกวียนที่เชื่องช้า ทันใดนั้น ฝูงนกขนาดใหญ่ก็บินขึ้นมาจากระยะไกล รูริกนอนราบกับพื้น เอาหูแนบกับพื้นเพื่อฟังเสียงกีบเท้าจำนวนมากที่กำลังวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว ถอยกลับไปลืมเรื่องสินค้าไปซะ ในสายตาที่สิ้นหวังของเขานักรบหลายร้อยคนพุ่งเข้ามาจากเนินเขาลาดเอียงทางทิศใต้ ส่งเสียงกรีดร้องแปลกประหลาดและน่าขนลุกพร้อมกัน พวกไวกิ้งรู้ว่าพวกเขามีจำนวนน้อยกว่าและหนีอย่างสิ้นหวังไปยังป่าเบิร์ชทางทิศตะวันตก วิกซึ่งสวมเกราะเกล็ดหนาเป็นคนสุดท้ายที่วิ่งเข้าไปในป่า จากนั้นก็หยุดนิ่งอยู่กับที่ เดี๋ยวก่อนพวกเขาอยู่ไหนกัน วิกพยายามค้นหาร่องรอยของอีวาบิยอนและเพื่อนคนอื่นๆ แต่ก็ไม่พบอะไรเลย พวกเขาวิ่งเร็วกว่ากระต่ายเสียอีก เห็นได้ชัดว่าลืมไปแล้วว่ามีคนโชคร้ายคนหนึ่งวิ่งตามหลังพวกเขามา ก่อนที่เขาจะทันได้บ่นถึงความไม่ซื่อสัตย์ของพวกพ้อง เสียงฝีเท้าดังเอียดอาร์ตก็ดังมาจากขอบป่า พวกคนเร่ร่อนเหล่านั้นยังคงไม่ยอมแพ้ ทิ้งม้าไว้แล้ววิ่งไล่ตามมา นี่มันมากเกินไปแล้ว คนพวกนี้ไร้เหตุผลจริงๆ วิกเดินโซเซไปข้างหน้าบนกิ่งไม้และใบไม้ในป่า หมดแรงอย่างรวดเร็ว และต้องหยุดพักพิงลำต้นไม้เพื่อหายใจ ในชั่วพริบตา ต่อมาชายชาวเปเชเนคนหนึ่งก็กระโดดออกมาจากพุ่มไม้ทางด้านซ้ายมือ ถือดาบโค้งและสวมเสื้อคลุมหนังแกะเก่าๆ ซึ่งเป็นเครื่องแต่งกายทั่วไปของชนเผ่าเร่ร่อนชั้นต่ำ ภายในเวลาไม่กี่วินาทีเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นล้อมรอบตัวเขาจากทุกทิศทาง ในสายตาที่สิ้นหวังของวิกคนเร่ร่อนคนแล้ว คนเล่าก็วิ่งออกมาจากหลังพุ่มไม้ พร้อมกับส่งเสียงร้องแปลกๆ และใบหน้าที่ดุร้าย นี่คือจุดจบของฉันแล้วสินะ เขาเงยหน้าขึ้นและเห็นอีกาตัวดำหลายตัวส่งเสียงดังบินวนอยู่เหนือศีรษะ ความมุ่งมั่นอันแรงกล้าพลุ่งพล่านขึ้นมาอย่างอธิบายไม่ได้ และเขาตัดสินใจที่จะฆ่าคนอีก2-3คนเพื่อพาไปด้วยก่อนที่เขาจะตาย นักรบพเนจรทางซ้ายเหวี่ยงดาบของเขาวิกยกโล่ขึ้นป้องกัน และดาบเหล็กของเขาก็ฉวยโอกาสแทงเข้าที่หน้าอกและท้องของศัตรู ก่อนที่เลือดอุ่นๆจะกระเด็นใส่ใบหน้าของเขา มีดสั้นสำริดสองเล่มก็พุ่งเข้ามาจากทางขวา เขาใช้โล่กลมของเขาป้องกันมีดสั้นเล่มหนึ่งและเหวี่ยงดาบของเขาตัดข้อมือที่ถือมีดสั้นอีกเล่มหนึ่ง มือที่ขาดตกลงพื้นเสียงดังตุบ ทันทีหลังจากนั้นดาบโค้งเล่มหนึ่งก็ฟาดเข้าที่หลังของเขา แต่เนื่องจากเกราะเหล็กของเขามีประสิทธิภาพในการป้องกันอย่างยอดเยี่ยม จึงไม่ก่อให้เกิดความเสียหายใดๆวิกหันกลับอย่างรวดเร็วและเหวี่ยงดาบของเขาในแนวนอน ฟันคอของศัตรูขาดอย่างง่ายดาย เลือดที่พุ่งออกมาสาดไปทั่วใบหน้าของเขา และสายตาของเขาก็กลายเป็นสีแดงก่ำในทันที เกิดมาเพื่อตาย เขาค่อยๆพบว่าการเคลื่อนไหวของศัตรูช้าลง เผยให้เห็นจุดอ่อนทุกหนทุกแห่ง เมื่อแสงดาบและเงาปรากฏขึ้นในสายตา ร่างกายของเขาก็ตอบสนองโดยสัญชาตญาณ หลบหลีกและเคลื่อนไหวไปตามพุ่มไม้ โจมตีอย่างรุนแรงในทุกการเคลื่อนไหวราวกับว่าเขาเข้าสู่สภาวะลื่นไหลที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนชาวเปเชเนกคนที่10ทรุดตัวลงกุมหน้าอกนักรบเร่ร่อนที่เหลืออีก4คนเริ่มลังเลพวกเขาไม่คาดคิดมาก่อนว่าพวกไวกิ้งป่าเถื่อนเหล่านี้จะดุร้ายราวกับสัตว์ร้ายที่ฆ่าไม่ตายกระหายเลือดและเจ้าเล่ห์เมื่อความคิดที่จะถอยทัพผุดขึ้นมาพวกเขาสบตากันและราวกับตกลงกันไว้ล่วงหน้าก็โยนอาวุธทิ้งมีดสั้นสำริดเล่มหนึ่งหมุนไปกระทบหมวกเหล็กของวิกทำให้เกิดเสียงดังตุบไม่เพียงแต่จะไม่สร้างความเสียหายใดๆเท่านั้นแต่ตัวมีดเองก็หักด้วยเกราะเหล็กของพวกคนป่าเถื่อนนอร์ดิกนั้นดีเกินไปถอยพวกชนเผ่าเร่ร่อนสบถและหนีไปอย่างตื่นตระหนกการต่อสู้สิ้นสุดลงแสงตะวันยามเย็นสาดส่องผ่านใบไม้สะท้อนแสงเจิดจ้าบนคราบเลือดวิกหอบหายใจดึงถุงหนังจากเอวของศพแล้วกลืนคุมิที่มีกลิ่นเหม็นเน่าลงไปฝูงกาจำนวนมากบินวนเวียนอยู่เหนือเขาอย่างตื่นเต้นราวกับกำลังขอบคุณเขาที่มอบอาหารอันโอชะเช่นนี้ให้ไม่นานนักเพื่อนร่วมทางของเขาก็พบทางตามเสียงที่ได้ยินเมื่อเห็นฉากอันน่าสยดสยองนี้อีวาจึงอุทานออกมาว่าหลังจากศึกนองเลือดครั้งนี้ในที่สุดคุณก็ได้ปลดปล่อยศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายในตัวคุณออกมาแล้วขอแสดงความยินดีด้วยวิกไม่ได้แสดงความสุขใดๆบนใบหน้าแต่ดูสับสนบอกยากครับผมไม่รู้สึกว่าตัวเองแข็งแกร่งขึ้นแต่รู้สึกว่าการเคลื่อนไหวของศัตรูงุ่มง่ามขึ้นมากกว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยม9จู่โจมบทที่9การโจมตีอีวาโอบแขนรอบไหล่ของวิกที่ข้าสอนนายใช้ดาบอย่างพิถีพิถันนั้นไม่ใช่เรื่องไร้ประโยชน์เลยนะอยากประลองฝีมือกับข้าอีกไหมช่างมันเถอะไม่จำเป็นหรอกแม้หลังจากการตรัสรู้นี้แล้ววิกก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ถึงระดับนักรบชั้นยอดดังนั้นจึงไม่เหมาะสมที่จะโอ้อวดไปทั่วทุกที่ขีดหลังจากนับจำนวนแล้วเหลือเพียง12คนในขบวนคาราวานผู้ติดตามคนหนึ่งของลิริกเสียชีวิตจากลูกธนูและทหารองครักษ์2คนเสียชีวิตในการต่อสู้ระยะประชิดกับพวกเร่ร่อนเนื่องจากขาดแคลนอุปกรณ์อย่างมากพวกชนเผ่าเร่ร่อนจึงทิ้งศพไว้ในป่ารวม25ศพเพื่อระบายความโกรธพวกเขาจึงนำขนสัตว์และอำพันจากเรือแล้วเผาเรือบรรทุกสินค้าทำให้ความหวังของขบวนคาราวานพังทลายลงอย่างสิ้นเชิงไอ้พวกขี้ขลาดอีวาเสนอให้ติดตามพวกชนเผ่าเร่ร่อนที่กำลังล่าถอยและขโมยม้าของพวกมันในยามค่ำคืนลูริกคัดค้านว่านั่นไม่เหมาะสมเราไม่มีโอกาสเลยในพื้นที่โล่งหลังจากพูดจบเขาก็ขมวดคิ้วแล้วนั่งลงบนพื้นครุ่นคิดอยู่นานก่อนจะตัดสินใจได้ในที่สุดเราไปหาความช่วยเหลือจากภายนอกกันเถอะมีชนเผ่ารัฐทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ที่ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีด้วยการเดินทางไปที่นั่นใช้เวลา2วันจากที่นี่ไปที่นั่นก่อนเพื่อหาที่พักพิงกันเถอะอีวาคุณลังเลอยู่นานขนาดนี้คุณคิดว่ามิตรภาพนี้ไม่น่าเชื่อถือหรือไงเมื่อ2ปีก่อนฉันช่วยชีวิตหัวหน้าเผ่าคนนั้นไว้และเขายื่นข้อเสนอจะยกธิดาให้ฉันแต่งงานแต่ฉันปฏิเสธลิริกถอนหายใจตอนนี้ฉันต้องการความช่วยเหลือจากพวกเขาฉันคงหลีกเลี่ยงการแต่งงานนั้นไม่ได้แล้วลูริกไม่ได้โกหกเมื่อร่างของเขาปรากฏตัวที่ประตูหมู่บ้านก็สร้างความฮือฮาเล็กน้อยในทันทีหัวหน้าเผ่าเชิญคณะคาราวานเข้าไปในบ้านยาวอย่างกระตือรือร้นและเลี้ยงพวกเขาด้วยขนมปังข้าวสาลีทาด้วยน้ำผึ้งในสายตาของคนยากจนน้ำผึ้งและขนมปังขาวถือเป็นของฟุ่มเฟือยแต่ตอนนี้กลับถูกแจกจ่ายอย่างไม่จำกัดให้แก่สมาชิกในคาราวานทำให้วิกรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยเขาแอบใช้ศอกสะกิดลิริกเบาๆพวกเราก็แค่กลุ่มไวกิ้งที่ผ่านมาผ่านมาเท่านั้นเองจำเป็นต้องทำแบบนี้ด้วยเหรอชายผู้นั้นยกแก้วเหล้ามาขึ้นดื่มจนหมดแล้วเรอออกมาพลางตอบว่าดอกจันเรอดอกจันคุณไม่จำเป็นต้องทำหน้าแบบนั้นหรอกยุโรปตะวันออกมีดินอุดมสมบูรณ์เหมาะสำหรับปลูกข้าวสาลีและเลี้ยงผึ้งชีวิตที่นี่ดีกว่าในยุโรปเหนือมากไม่อย่างนั้นทำไมไวกิ้งจำนวนมากถึงอพยพมาอยู่ที่นี่ทุกปีล่ะถูกต้องแล้ววิกเล่าถึงบันทึกทางประวัติศาสตร์จากคนรุ่นหลังว่าชนเผ่ารัฐในยุโรปตะวันออกได้รับอิทธิพลจากชาวไวกิ้งมาเป็นเวลานานและการแลกเปลี่ยนระหว่างกันก็ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆจนก่อให้เกิดรัฐรัฐขึ้นในกลางศตวรรษที่9กษัตริย์องค์แรกของชาวรัฐเป็นชาวไวกิ้งและดูเหมือนว่าพระนามของพระองค์คือลิริก ลิริกวิกไม่สนใจเรื่องการกินเลยสักนิดเขาจ้องมองชายหนุ่มร่างสูงกำยำผมแดงซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้ชายหนุ่มรู้สึกอึดอัดเป็นอย่างมากคุณต้องการอะไรกันแน่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยไม่นานนักหัวหน้าเผ่าก็ถามลิริกถึงเหตุผลที่เขามาเยือนเมื่อรู้ว่าเรือบรรทุกสินค้าของเขาถูกเผาเขาก็ทุบโต๊ะด้วยความโกรธทันที2ปีที่ผ่านมาเผ่าเปเชเนกได้ก่อความวุ่นวายมากขึ้นเรื่อยๆไม่เพียงแต่ปล้นคาราวานเท่านั้นแต่ยังขโมยข้าวสาลีของเราเป็นประจำทุกปีฉันไม่ชอบพวกมันมานานแล้ว หลังจากพูดคุยกันจบหัวหน้าเผ่าก็สัญญาว่าจะส่งคนไปช่วยนำของกลับคืนมา โดยมีเงื่อนไขว่าลีอูริกจะต้องแต่งงานกับลูกสาวคนเล็กของเขา ตกลงฉันเห็นด้วย บางทีอาจเป็นเพราะกลัวว่าลูกเขยจะผิดสัญญา หัวหน้าเผ่าจึงเลือกจัดงานแต่งงานในบ่ายวันนั้นเลย ท่ามกลางสายตาของชนเผ่ากว่าพันคน เขาได้ลงมือฆ่าโคและแกะด้วยตนเอง เพื่อบูชายัญแด่เทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ ดาสโบกและเทพเจ้าแห่งสายฟ้าเพอรุน ตามด้วยพิธีแต่งงานที่ครึกครื้นอย่างยิ่ง วิกไม่สนใจสีหน้าของคู่บ่าวสาว และใช้โอกาสนั้นกินอาหารอย่างเต็มที่เพื่อเติมพลังหลังจากเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวัน หลังจากกินเสร็จเขาก็เข้าไปในห้องพักเพื่อพักผ่อน เนื่องจากไปตั้งแคมป์กลางแจ้งเป็นเวลานาน ร่างกายของเขาจึงไม่คุ้นชินกับเตียงนุ่มๆที่ปูด้วยฟางอีกต่อไป เขาจึงนอนไม่หลับนานกว่า2ชั่วโมงก่อนจะหลับไป3วันผ่านไปหัวหน้าเผ่าได้ส่งชายหนุ่ม150คนมาตามที่สัญญาไว้ ลิริกเจ้าและพรรคพวกของเจ้าเป็นนักรบที่ยอดเยี่ยม ข้ารอฟังข่าวดีจากเจ้าอยู่ จำนวนคนน้อยเกินไปและโอกาสที่จะได้รับชัยชนะนั้นริบหรี่ ก่อนออกเดินทางวิกได้พบกับลูริกและแนะนำให้เขาเตรียมตัวให้พร้อมมากขึ้น ให้ช่างตีเหล็กตีเหล็กทำหนามแหลมขึ้นมา และให้ช่างไม้ปรับปรุงโครงสร้างของรถม้าบรรทุกเสบียงด้วย หลังจากล่าช้าไปอีก2วันกองกำลังลงโทษจึงออกเดินทางไปตามเส้นทางเล็กๆนั้น ด้วยนักรบไวกิ้ง 12 คนสวมเกราะเหล็กขวัญกำลังใจของชาวรัฐจึงสูงมาก ทหารราบติดเกราะหนักได้เปรียบอย่างมาก เมื่อต้องเผชิญหน้ากับชนเผ่าเร่ร่อนที่ไม่มีเกราะ ตราบใดที่ชาวเปเชเนกไม่หนีไปเสียก่อน เฮเรื่องที่เขาพูดกันจริงเหรอ คุณจัดการพวกชนเผ่าเร่ร่อน10คนได้ด้วยตัวคนเดียวเหรอ ระหว่างทางเหล่าหนุ่มชาวรัฐต่างเข้ามาหาวิกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถามคำถามเขาด้วยภาษานอสที่ไม่คล่อง และใช้ท่าทางประกอบทำให้เขาเวียนหัว เขาจึงโยนทุกอย่างไปให้ไอวาแทน ลองถามอีวาผู้ไร้กระดูกดูสิ เขาเป็นคนสอนศิลปะการต่อสู้ให้ฉัน ลองสังเกตการเคลื่อนไหวของเขาในระหว่างการต่อสู้ดูสิ บางทีคุณอาจโชคดีได้เรียนรู้ท่าทางบางอย่างจากเขาบ้างก็ได้ ขีดเช้าวันต่อมานักรบเร่ร่อนกระจัดกระจายปรากฏตัวทางทิศใต้ เมื่อรู้ว่ากองกำลังนี้กำลังจะโจมตีเผ่าของตน เหล่าคนเร่ร่อนที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วทุ่งหญ้าจึงเริ่มรวมตัวกัน เวลาประมาณบ่าย3 โมงนักขี่ม้า200คนมารวมตัวกันอยู่ข้างหน้า ผู้นำถือธงสีฟ้าที่มีรูปม้าสีขาว ขอบธงปักด้วยด้ายสีทอง ธงโบกสะบัดเป็นจังหวะ3ครั้ง และพวกชนเผ่าเร่ร่อนก็ยกธนูโค้งขึ้นพุ่งเข้าใส่พร้อมตะโกนเสียงดัง สิ่งที่ทำให้พวกเขาสับสนก็คือกลุ่มชาวรัฐกลุ่มนี้ได้นำกลยุทธ์ใหม่ที่แปลกประหลาดมาใช้ พวกเขาจัดรูปขบวนเป็นวงกลมหลวมๆ โดยมีรถเสบียง 18 คัน จากนั้นก็ถอยกลับเข้าไปในวงกลมและตรึงกำลังไว้ ไม่นานนักพวกชนเผ่าเร่ร่อนก็บุกเข้ามาในระยะ 59 ระดมยิงธนูใส่ป้อมเกวียนอย่างไม่ยั้ง ภายใต้การบัญชาการของลิริกพลธนูรัฐก็โต้กลับโดยยืนอยู่บนเกวียน ใช้แผ่นไม้ของเกวียนเป็นเกราะป้องกันขณะที่ยิงต่อสู้กับศัตรู เนื่องจากสภาพการเดินทางบนหลังม้าที่ไม่ราบเรียบและแรงดึงสายธนูที่เบากว่าทำให้พลธนูบนหลังม้าด้อยกว่าพลธนูเดินเท้าในแง่ของระยะยิง พลังและความแม่นยำหลังจากการยิงปะทะกันช่วงสั้นๆ ฝ่ายชนเผ่าเร่ร่อนสูญเสียกำลังพลไป 20 นายในขณะที่ฝ่ายป้องกันสูญเสียเพียง 3 นาย ยุทธวิธีที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนไม่ได้ผลอีกต่อไป และหัวหน้าเผ่าเร่ร่อนก็ตื่นตระหนกทันที หลังจากสังเกตซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาก็สังเกตเห็นอย่างชัดเจนว่าช่องว่างที่มุมตะวันออกเฉียงเหนือของป้อมเกวียนนั้นกว้างพอที่ม้า10ตัวจะวิ่งผ่านได้พร้อมกัน และพลธนูเหล่านั้นดูยังเด็กและไม่มีประสบการณ์เพราะยิงไม่โดนใครเลยตลอดเวลา จุดอ่อน เมื่อรู้เช่นนั้นเขาจึงนำทัพบุกเข้าไปในป้อมเกวียนด้วยตนเอง โดยถือธงอยู่ในมือ อย่างไรก็ตามชาวรัฐเหล่านั้นไม่ได้ตื่นตระหนกอย่างที่เขาคาดไว้ พวกเขากลับจัดแถวและถือหอกยาวไว้ในระดับเดียวกัน ราวกับว่าพวกเขาเตรียมพร้อมมาตลอด นี่คือกับดักถอยกลับเร็ว น่าเสียดายที่มันสายเกินไปแล้ว พลธนูบนเกวียนเริ่มขว้างหนามแหลมใส่ ทำให้การเคลื่อนไหวของทหารม้าที่อยู่นอกขบวนถูกขัดขวาง ในขณะเดียวกันเหล่ารัฐซึ่งนำโดยนักรบไวกิ้งสวมเกราะหนักก็ใช้หอกยาวแทงทหารม้าที่ติดอยู่และเคลื่อนไหวไม่ได้ภายในขบวน เมื่อเห็นคนในเผ่าถูกแทงและตกลงมาจากม้าทีละคน หัวหน้าเผ่ารู้สึกราวกับว่าตัวเองตกลงไปในถ้ำน้ำแข็ง ด้วยความสิ้นหวังเขาจึงสั่งให้คนในเผ่าทิ้งม้าศึกและหนีออกไปทางช่องว่างในป้อมเกวียน หลายคนด้วยความตื่นตระหนกเหยียบหนามแหลมและล้มลงกับพื้น จากนั้นก็ถูกพลธนูยิงตายอย่างแม่นยำ ภายในเวลาเพียงประมาณ 10 นาที การต่อสู้ก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้อย่างยับเยินของพวกชนเผ่าเร่ร่อน พวกเขาสูญเสียศพไปถึง 70 ศพ ในขณะที่ผู้ปกป้องป้อมเกวียนเสียชีวิตเพียง 7 คนเท่านั้น นอกจากนี้ม้าศึก 25 ตัวถูกทิ้งไว้ภายในป้อมเกวียน เพียงแค่มีม้าเหล่านี้การเดินทางทางทหารครั้งนี้ก็สร้างกำไรมหาศาลแล้ว เครื่องหมายสี่เหลี่ยม10ยกเขา บทที่ 10 ของที่ปล้นมาได้ หลังจากการต่อสู้สิ้นสุดลงอีวาได้พบกับวิกกลยุทธ์ของคุณยอดเยี่ยมมาก แต่ผมได้ค้นพบข้อบกพร่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ป้อมปราการเกวียนเคลื่อนที่ช้ามาก ถ้าหากชนเผ่าเร่ร่อนเลือกที่จะอพยพ เราจะรับมือกับเรื่องนั้นอย่างไร เพื่อเป็นการตอบกลับวิกจึงเสนอคำอธิบายที่ดูสมเหตุสมผล ฝูงแกะของชนเผ่าเร่ร่อนส่วนใหญ่ผสมพันธุ์กันในฤดูใบไม้ร่วงและคลอดลูกในฤดูใบไม้ผลิลูกแกะที่เกิดในช่วงนั้นจะมีเวลามากกว่าครึ่งปีในการเจริญเติบโตและพัฒนาสะสมสารอาหารอย่างเพียงพอ จากนั้นพวกมันจะต้องเผชิญกับฤดูหนาวที่หนาวเย็นและโหดร้ายเป็นครั้งแรก โดยมีอัตราการรอดชีวิตสูงกว่าลูกแกะที่เกิดในฤดูร้อนหรือฤดูใบไม้ร่วงมาก ตอนนี้เป็นช่วงปลายเดือนเมษายนแล้ว และปศุสัตว์ของศัตรูเพิ่งคลอดลูกทำให้พวกมันเคลื่อนไหวไม่ได้ การหนีหมายถึงการทิ้งลูกอ่อนและแม่แกะที่เพิ่งคลอดลูกไว้เบื้องหลัง มีเพียงการยืนหยัดต่อสู้เท่านั้นที่พวกมันจะมีโอกาสรอดชีวิตได้ อย่างนั้นเองเหรอ อีวาอุทานด้วยความชื่นชมดวงตาสีเขียวอ่อนของเขาฉายแววอยากรู้อยากเห็นอย่างควบคุมไม่ได้ คุณคิดแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะ วิกปัดเขาไปอย่างไม่ใส่ใจว่ากวีเคยกล่าวถึงข้อมูลแบบนี้มาก่อน ผมแค่บังเอิญจำได้เท่านั้นเอง อันที่จริงกลยุทธ์นี้เป็นที่แพร่หลายในกองทัพชายแดนของราชวงศ์หมิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้ในการโจมตีในช่วงที่อ่อนแอหลังแม่ม้าและแม่แกะคลอดลูก ซึ่งเรียกกันทั่วไปว่าการจู่โจมรัง เมื่อรวมกับนโยบาย การเผาทำลายที่รกร้างในฤดูใบไม้ร่วง และการปิดล้อมทางเหล็ก แล้วก็ได้ทำให้กำลังของชนเผ่าเร่ร่อนทางเหนืออ่อนแอลงอย่างมาก และได้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง น่าเสียดายที่ราชสำนักมองข้ามภัยคุกคามจากชนเผ่าชาวประมงและนักล่าสัตว์ทางตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งในที่สุดก็นำไปสู่หายนะครั้งใหญ่ ขีด วันรุ่งขึ้นตอนเที่ยง พวกเขาพบค่ายพักแรมของชนเผ่าเร่ร่อนริมทะเลสาบ ค่ายนั้นล้อมรอบด้วยกำแพงเตี้ยๆที่ทำจากเกวียนและมีคูน้ำตื้นๆขุดอยู่นอกกำแพง ซึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าพวกเขามีเจตนาที่จะต่อสู้จนตาย น่าเสียดายที่ชายฉกรรจ์ของเผ่านี้ได้สูญเสียกำลังพลไปมากแล้ว พวกเขาแทบจะรวบรวมคนมาป้องกันได้เพียง 120 คนเท่านั้น ซึ่งรวมถึงผู้อาวุโสผมขาวและหนุ่มน้อยหน้าตาดีจำนวนมาก มีแต่คนระดับนี้เท่านั้นหรือที่กล้าต่อต้าน รูริกประกาศการโจมตีสั่งให้ทหารตั้งกำแพงโล่และเคลื่อนพลอย่างช้าๆ โดยมีพลธนู 50 คนอยู่ด้านหลังคอยยิงธนูเพื่อทำลายขวัญกำลังใจของศัตรู ทันทีที่กำแพงโล่ไปถึงขอบค่ายศัตรูก็พังทลายลงในทันทีที่สัมผัส ยกเว้นหัวหน้าและข้าราชบริพารที่ไว้ใจได้ไม่กี่คนที่เสียชีวิตในสงคราม พวกชนเผ่าเร่ร่อนที่เหลือก็กระจัดกระจายไปพร้อมกับครอบครัว เร่ร่อนไปตามทุ่งหญ้าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผู้ที่โชคดีจะได้รับการยอมรับจากเผ่าอื่น ในขณะที่ผู้ที่โชคร้ายก็อาจกลายเป็นศพที่ถูกอีกาจิกกิน ขีด หลังจากการต่อสู้สิ้นสุดลงวิกไม่มีความสนใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมใดๆต่อไป และนั่งอยู่คนเดียวบนพื้นหญ้าเพื่อทบทวนประสบการณ์ของตนเองในฐานะผู้ย้ายร่าง เขาไม่พอใจที่จะเป็นเพียงนักรบผู้กล้าหาญที่ฝ่าแนวรบเท่านั้น เขาต้องการมองปัญหาจากมุมมองของแม่ทัพมากกว่า การรบเมื่อ2วันก่อนพิสูจน์ให้เห็นว่าทหารม้าเบาที่ติดอาวุธเพียงดาบโค้งและธนูผสมไม่สามารถเอาชนะทหารราบที่ตั้งรับได้อย่างเหนียวแน่น แต่ประวัติศาสตร์แสดงให้เห็นว่าทหารม้ามีข้อได้เปรียบเหนือทหารราบอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคหลังของจักรวรรดิมองโก พวกเขาทำได้อย่างไร เขารวบรวมก้อนหินเล็กๆหลายสิบก้อนและจัดเรียงไว้บนพื้นเพื่อจำลองรูปแบบการจัดทัพของทั้งทหารราบและทหารม้า ถ้าเขาเป็นผู้บัญชาการทหารม้า เขาจะฝ่าแนวการจัดทัพแบบเม่นนี้ได้อย่างไร การก่อกวนด้วยลูกศร พลธนูบนหลังม้าไม่เก่งเท่าพลธนูเดินเท้า การยิงปะทะโดยตรงจะส่งผลให้สูญเสียอย่างหนัก ปืนใหญ่ด้วยระดับเทคโนโลยีการผลิตโลหะในปัจจุบัน เขาจึงไม่สามารถพึ่งพาอาวุธประเภทนั้นได้ หลังจากเสียเวลาไปเกือบครึ่งชั่วโมงวิกสรุปว่าควรส่งทหารม้าชั้นยอดที่สวมเกราะหนักเข้าโจมตีแนวรบของทหารราบ โดยไม่คำนึงถึงความสูญเสียเพื่อทำลายแนวรบของทหารราบเมื่อแนวรบแตกแล้ว จึงค่อยส่งทหารม้าเบาเข้าไปจัดการให้สิ้นซาก ทันใดนั้นอีวาก็วิ่งเข้ามาขัดจังหวะความคิดของเขา พวกเรารวยแล้ว ศัตรูปล้นคาราวานพ่อค้าไปทั้งหมด6ขบวนและสินค้าทั้งหมดกองรวมกันอยู่ในเต็นท์หลังเดียวคาดว่าต้องใช้เรือบรรทุกสินค้าถึง3ลำถึงจะขนทั้งหมดได้รูริกคำนวณแล้วและคราวนี้เราจะได้โชคลาภก้อนโตวิกเดินไปดึงม่านออกแล้วก็พบว่ามีขนสัตว์สีขาวกองอยู่บนพื้นอย่างไม่เป็นระเบียบเนื่องจากเก็บรักษาไม่ถูกวิธีขนสัตว์เกือบ1 ใน 4จึงเสียหายอย่างหนักบางส่วนขึ้นราและบางส่วนถูกหนูกัดแทะจนเป็นรูพรุนไม่เพียงแค่นี้อีวาพาเขาไปยังเต็นท์ของหัวหน้าเผ่าและชี้ไปที่กล่องใบหนึ่งที่ฝังอยู่ในมุมหนึ่งซึ่งภายในบรรจุอำพันอยู่ประมาณครึ่งกล่องวิกหยิบอำพันชิ้นที่ใหญ่ที่สุดขึ้นมาแล้วยกขึ้นส่องกับแสงแดดสีของมันอบอุ่นและแวววาวน่าจะมีมูลค่าสูงมากนอกจากนี้ที่ก้นกล่องยังมีแหวนวงหนึ่งซึ่งมีอักษรกรีกสลักอยู่ด้านหลังหลังจากพาเฉลยกลับไปยังเผ่ารัฐแล้ววิกได้ให้คนแปลข้อความภาษากรีกและได้รู้ว่าเจ้าของแหวนชื่อบาดาสบาดาสมีบุคคลเช่นนี้ในประวัติศาสตร์จริงหรือจากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การยอมรับว่าได้ซุ่มโจมตีและสังหารกลุ่มนักเดินทางเมื่อครึ่งปีก่อนหัวหน้ากลุ่มเป็นชาวกรีกและได้รับการคุ้มครองโดยทหารรับจ้างชาวรัสกว่า10คนวิกสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติจึงรีบเร่งถามว่าชาวกรีกคนนั้นทิ้งสิ่งของอะไรไว้บ้างแต่สิ่งที่คาดไม่ถึงคือเฉลยตอบอย่างไม่แยแสว่าดูเหมือนจะมีจดหมายฉบับหนึ่งแต่เราอ่านไม่ออกหัวหน้าจึงโยนมันลงไปในกองไฟแล้วเผาทิ้งอย่างไม่ใส่ใจถูกไฟไหม้เหรอวิกไม่เชื่อจึงสอบถามเฉลยคนอื่นๆอีกหลายคนแยกต่างหากและได้ผลลัพธ์ที่คล้ายคลึงกันเขาจึงต้องพักเรื่องนี้ไว้ก่อนและเริ่มหารือเกี่ยวกับการแบ่งของที่ได้มาการรบครั้งนี้ให้ผลตอบแทนอย่างมากมายและยังกำจัดภัยคุกคามที่ซ่อนเร้นสำคัญของเผ่ารัฐได้อีกด้วยหัวหน้าเผ่าพอใจมากจึงทิ้งม้าและแกะไว้เบื้องหลังมอบขนสัตว์และอำพันที่ยึดมาได้ทั้งหมดให้กับกองคาราวานพ่อค้าและยังสัญญาว่าจะสร้างเรือบรรทุกสินค้าชั้นเยี่ยม3ลำและส่งคนในเผ่า15คนไปช่วยขนส่งอีกด้วยส่วนเรื่องกองคาราวานพ่อค้าสมาชิกทุกคนเห็นพ้องต้องกันเป็นเอกฉันท์ที่จะแบ่งของที่ได้มาอย่างเท่าเทียมกันอีวายกถ้วยไวน์ขึ้นดาบเหล็กของข้าหากข้าได้ยินมาว่าชาวตะวันออกเชี่ยวชาญในการตีดาบข้าอยากซื้ออาวุธที่ใช้งานง่ายสักชิ้นพวกเขาบอกว่ามีผ้าชนิดหนึ่งที่เรียกว่าผ้าไหมผลิตในแถบตะวันออกไกลผมอยากจะนำมันกลับไปยุโรปเหนือและมอบให้เจ้าหญิงอีฟนิวส์หลงไหลในตัวอีฟพระธิดาองค์เล็กของกษัตริย์อีริกและตั้งใจจะใช้ผ้าไหมเพื่อเอาชนะใจเจ้าหญิงผู้สวยงามองค์นี้ยิ่งพวกเขาพูดคุยกันมากเท่าไหร่พวกเขาก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นเท่านั้นจนกระทั่งทุกคนเมามายจนหมดสติรูริกสังเกตเห็นว่าวิกเงียบมาตลอดและเดาว่าเขาต้องการทาสหญิงผิวขาวสวยจึงอดไม่ได้ที่จะแซวเล่นฮ่าฮ่าคุณต้องการให้ฉันยืมเงินไหมไม่ผมกำลังคิดถึงเป้าหมายที่เรากำลังตามล่าอยู่ต่างหากหลังจากเดินทางข้ามครึ่งหนึ่งของยุโรปตะวันออกวิกก็เหนื่อยล้าทั้งกายและใจแล้วสิ่งที่เขากังวลมากที่สุดในตอนนี้คือวิธีการหาลอร์ดบอกให้เจอคอนสแตนติโนเปิลมีประชากรหลายแสนคนและหากปราศจากความช่วยเหลือจากองค์กรทางการการหาตัวเขาในฝูงชนจำนวนมหาศาลเช่นนี้คงเป็นเรื่องยากขีดตลอด2เดือนถัดมาสมาชิกกองคาราวานพ่อค้าได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขอย่างที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนักด้วยความเบื่อหน่ายวิจึงฉวยโอกาสเรียนยิงธนูจากนิวส์แต่โชคร้ายที่พรสวรรค์ด้านนี้ของเขานั้นด้อยกว่าฝีมือการฟันดาบมากและในที่สุดเขาก็เลิกเรียนไปในเดือนกรกฎาคมพวกเขาออกเดินทางอีกครั้งแม่น้ำดานีเปอร์มีน้ำอุดมสมบูรณ์ในฤดูร้อนทำให้การเดินเรือง่ายขึ้นมากเรือบรรทุกสินค้าแล่นเข้าสู่ปากแม่น้ำได้อย่างราบรื่นมันมืดมากไม่แปลกใจเลยที่ได้ชื่อว่าทะเลดำวิกอดไม่ได้ที่จะเอื้อมมือลงไปในทะเลคนน้ำทะเลเบาๆ2ครั้งจากนั้นก็ทำตามคำสั่งของกัปตันพายเรือขนส่งสินค้าไปยังหมู่บ้านใกล้เคียงเพื่อพักผ่อนสักครู่ก่อนเข้าเทียบท่ารูริกเตือนเพื่อนร่วมทางว่าเพื่อนำเข้าธัญพืชน้ำผึ้งและทาสชาวกรีกได้สร้างถิ่นฐานที่แยกตัวออกมาหลายแห่งบนชายฝั่งทางเหนือของทะเลดำกฎระเบียบของพวกเขานั้นซับซ้อนดังนั้นระวังอย่าก่อปัญหาใดๆ